สวัสดีลูกเพจของครูพิกซี่ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ไลฟ์นี้นะคะครูจะพูดถึง 8 วิธีไลฟ์ยังไงนะคะ ให้ได้ใจคนดู สรุปมาทั้งหมด 8 ข้อเนื้อเนื้อ ให้เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ข้อที่1นะคะก็คือ อย่าไลฟ์ย้อนแสง คือ ถ้าใช้แสงธรรมชาติได้อาจจะดีมาก เวลาที่เราไลฟ์ย้อนแสงหน้าเราจะมืด แล้วมันจะดูไม่น่ามอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ แสงธรรมชาติหมดแล้วอะค่ะ หรือว่าเราไลฟ์ตอนกลางคืนอะเราก็ต้องมีไฟช่วย ไฟเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมดอาจจะเป็น3อย่างใช่ไหมคะ ด้านอาจจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาถูกไหมแล้วก็ข้างหลัง คุณสามารถไปหาข้อมูลแบบนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะจัดยังไงบ้าง อาจจะใช้ softbox ช่วยนะคะ ให้หน้าเรานวลๆขึ้นได้นะคะ เพราะว่าแสงจะไม่โดนหน้าเราเยอะเกินไป อย่างที่2นะคะก็คือ หัวข้อเนี่ยต้องล่อให้คนเข้ามามากที่สุด ยิ่งหัวข้อร้อนแรงนะคะ หัวข้อร้อนแรงอ่ะคนยิ่งอยากเข้ามาดู เวลาที่คนเข้ามาดูแล้วแบบ เขาได้ประโยชน์ออกไปได้มันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจยิ่งเรียกคนเข้ามาดูได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหัวข้อควรจะเกี่ยวข้องกับเขา ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเขา ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องแล้วคุณต้องคิดต่อนะว่า มันจะเกี่ยวข้องยังไง คุณก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า เพจคุณน่ะคุณทำเรื่องอะไร คุณทำเกี่ยวกับใคร คุณต้องการสื่อสารข้อมูลหรือว่าไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยไปหาใคร หากลุ่ม ลูกค้าหรือว่าหากลุ่ม แฟนคลับแฟนเพจคุณแบบไหน คุณต้องย้อนกลับไปถามตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็คุณก็มาคิดดูว่า เอ๊ะกลุ่มคนกลุ่มนี้ กลุ่มที่เข้ามาเสพคอนเทนต์ เข้ามาดูเพจคุณอย่างเงี้ย เขามีปัญหาอะไร เขาต้องการรู้เรื่องอะไรนะคะ แล้วคุณก็ตั้งหัวข้อให้ล่อเขาเข้ามาดูค่ะ ข้อ3นะคะก็คือ เข้าเรื่องให้เร็ว เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาดูเราอะค่ะ เขาต้องการที่จะอยากรู้ข้อมูล หรือว่าอยากรู้การแก้ปัญหาบางอย่างจาก หัวข้อที่เราตั้งไว้ถูกไหม ฉะนั้นถ้าเขาเสียเวลา คือถ้าเขาใช้เวลาที่มีค่าของเขาเข้ามาดูเพจเราแล้วอะ แล้วเรายังพูดเรื่อยๆ พูดออกทะเลไปอะ ยังไม่ดึงเข้าหัวข้ออะ มันอาจจะทำให้เขาแบบไม่อยากฟัง แล้วเขาก็ออกไปที่อื่น เขาก็แบบไม่อยากจะดูเราต่อ คนที่ทำใหม่ๆนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยแนะนำว่าให้ทำแค่ประมาณนาทีเดียวก็พอแล้ว ในการที่เราจะทำคลิปอาจสมมติเป็นคลิปนะ คลิปนาทีเดียวก็พอละทำให้เราได้ซ้อมก่อนให้เราได้รู้ว่าเราควรจะพูดยังไง แต่ถ้าเป็นการไลฟ์เนี่ย ก็ควรที่จะอย่างน้อยสัก10 นาทีก็ได้นะคะ หรือว่าสัก 5 นาทีก่อนก็ได้ คุณลองทำให้คุณมีความเคยชิน ให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในการพูดก่อนนะคะ ซ้อมฝึกบ่อยๆ แล้วคุณก็จะเก่ง อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับนะ คือคุณทำทั้งๆที่มันไม่ perfect นี่แหละ ทำไปก่อน ถ้าคุณรอให้มัน perfect นะ คุณจะไม่ได้ทำเลย คุณรู้ป่ะ ถ้าคุณรอว่าโห คุณต้องแบบดูดี พูดเก่ง มีแสงที่สวย หัวข้อต้องโดน คุณจะไม่ได้ทำ คุณจะไม่มีก้าวแรก คุณจะไม่ได้ลงมือทำเลยนะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย คุณควรที่จะเน้นปริมาณ ยิ่งคุณฝึกเยอะเท่าไหร่นะ ยิ่งคุณทำเยอะเท่าไหร่นะ คุณยิ่งเก่ง แล้วก็คุณก็จะรู้ว่าคุณต้องปรับปรุงอะไร อีกอย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราทำเนี่ย เราต้องกลับมาดูของเราด้วยนะว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหน การแต่งตัว การพูด ความชัดของภาพของเสียง เป็นยังไงนะคะ เวลาที่เราไลฟ์ครั้งต่อๆไปเนี่ย เราก็จะเกิดการพัฒนา ยิ่งไลฟ์บ่อยยิ่งเก่ง อย่างที่4นะคะ ก็คือการยิ้ม ยิ้ม relax นะคะ ก็คือทำให้สบายๆ อะไรก็ไม่รู้แหละ พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ขอให้ยิ้มไว้ก่อนนะคะ มีรอยยิ้มแล้วรู้สึก คนที่เข้ามาดูแล้วเขาจะรู้สึกเป็นมิตร รู้สึกว่า มัน happy มันมีความสุข มันเป็นพื้นที่ของความไม่เครียดอะ ความที่แบบเขาอยู่ได้แล้วอาจจะ สบายหูสบายตาสบายใจ ทำให้เขาอยากดูต่อได้นานๆนะคะ ต่อไปอย่างที่5ก็คือ คุณต้องมี inner กับเรื่องที่พูด หรือกับสินค้าที่คุณอยากจะนำเสนอนะคะ คือ อย่างเช่นถ้าคุณจะขายเสื้อผ้าถูกไหม คุณก็ต้องมี inner ว่าโหเสื้อผ้าตัวเนี้ยใช้แล้วมันดียังไง ใช้แล้วมันชอบยังไง ผ้ามันนุ่มมากเลยนะ มันทำจากผ้าอะไร แล้วเนี่ยมันก็มีกลิ่นเฉพาะตัว ผ้าแบบเนี้ย ซักแล้วจะไม่เป็นขุยนะ เป็นผ้าเนื้อดีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรีดก็ได้อย่างเงี้ย คุณต้องแบบอินกับมัน แล้วคุณก็จะทำกับมันได้นาน คุณก็จะรู้สึกมีความสุขกับมัน ซึ่งคนที่เขาดูอะค่ะ เขารับรู้ได้ ต่อไปอย่างที่ 6 นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณต้อง แต่งหน้าหน่อย อย่างน้อยถ้าเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้านะ อย่างน้อยก็ขอให้มีคิ้ว คือหรือว่ามีปากอย่างเงี้ย คือแต่งหน้าให้มันดูหน่อยให้มันชวนมอง ให้เขาเข้ามาดูแล้ว เขารู้สึกว่าสบายสบายใจที่จะดูเราอะสบายตาหน่อยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเทคนิคอาจจะ เปิด ตรงนั้นตรงนี้นิดหน่อยให้เห็นบุคลิกเรานิดนึงนะคะ เพื่อที่ ดึงดูดสายตาแต่ไม่ต้องเยอะ เพราะมันจะดูไม่แพงนะคะ ให้ดึงดูดสายตาแค่นั้นเอง ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็เซ็ตผม อาจจะ ทาแป้งนิดหน่อยนะคะ ลงแป้งนิดๆอย่างเงี้ย เซ็ตผม คิ้วอย่างงี้นิดนึงนะคะ ให้ออกมาลุคเราดูดีบนหน้าจอ ให้คนที่เขามาดูแล้วแบบเขาสะดุดตา พูดเรื่องอะไรไม่รู้แหละ แต่รู้สึกว่าคนนี้ดูดีจังเลย คนนี้น่ามองจังเลย คนนี้อยากติดน่าติดตามจังเลย นะคะ ต่อไปข้อ 7 ข้อ 7 ก็คือ ควรที่จะโฟกัส เรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ ตลกแล้วก็สนุกทำให้คอนเทนต์ทำให้เรื่องที่เราพูดเป็นเรื่องสนุก เป็นเรื่องที่มีความสุข คุณจะ ขำจะยิ้มจะหัวเราะจะคิดมุกอะไรก็แล้วแต่แหละ ที่จะสื่อสารกับ กลุ่มคนที่เข้ามาฟังคุณเนี่ย ให้เขาอยู่กับคุณแล้ว ให้เขามีความสุขอะ่ะ คือคนเราอะ่ะ เรื่องเครียดเรื่องซีเรียสมันมีมาเยอะแล้ว เวลาที่เข้ามาเสพเราเข้ามาดูข้อมูลเข้ามาดูคอนเทนต์แม้ว่ามันจะเป็นเนื้อหานะหรือแบบไม่ได้มาคุยเล่นนะแต่อย่างน้อยต้องขอทำให้มันสนุกก่อนอะอย่างน้อยทำให้มันมีเสียงหัวเราะ คุณเคยสังเกตไหมว่าแบบเพจที่แบบใหญ่ ๆ ดังๆนี้ใช่ไหมคะอย่างเช่นเพจอาจารย์บัณฑิตอย่างเงี้ย อาจารย์เนี่ยก็ชอบมีมุกขำๆมีอะไรมาเล่าให้คนติดตามนะคะ เขาสนุกเขาขำเขามีความสุขก่อนแล้วอาจารย์ก็จึงค่อยเข้าเนื้อเรื่อง คุณสังเกตไหมยิ่งทำให้คนยิ้มทำให้คนหัวเราะได้เขายิ่งรักคุณ ครูบอกไว้เลยแบบนี้ ข้อมูลวันนี้แพงมากเลยนะคะครูบอกเลยว่า ข้อมูลนี้แพงมากๆ แต่ว่าครูเอามาให้คุณเพราะว่าครูอยากให้คุณได้ครูอยากให้คนที่เขาเริ่มทำคนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าคนที่เขายังไม่รู้วิธีการทำไลฟ์คนที่เขาไม่รู้ว่าต้องออกมาทำเพจเนี่ย เห็นคนนั้นคนนี้เขาพูด มีแต่มาดูอ่ะ ต้องทำยังไง จะต้องมีวิธีทำยังไงหรอ คือคุณเข้ามาดูในเพจครูอ่ะ ครูบอกเลยว่าเนื้อหาแต่ละอย่างที่ครูลงให้นะ มีแต่เนื้อเนื้อ เพราะว่าครูเป็นคนที่ชอบแบบ ครูไม่ชอบน้ำอ่ะ ครูไม่ชอบอะไรที่แบบว่าเยิ่นเย้อเยอะ ครูต้องการแบบหลักการ แล้วก็สอนให้พวกคุณเนี่ย คิดเองเป็น คุณก็ไปคิดต่อยอดเองว่าคุณจะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยค่ะ ไปต่อยอดไปปรับปรุงให้มันเหมาะกับตัวคุณยังไงนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 8 ก็คือ การเปลี่ยนสถานที่ ไปที่นั่นที่นี่บ้างที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะออกไปข้างนอก เราก็อาจจะถ้าเราทำไลฟ์อยู่ในบ้านถูกไหมเราก็อาจจะเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม เปลี่ยนฉาก หรือว่า มีเปลี่ยนชุด เปลี่ยนการแต่งตัว คือทำให้มันไม่น่าเบื่อนะเปลี่ยนที่ไม่ใช่ว่าแบบเดิมๆทำอย่างเดิมๆ คือคนเข้ามาดูเขาสนใจในหัวข้อในตัวคุณในคอนเทนต์คุณค่ะ แต่ว่าบางทีการที่เราทำซ้ำๆที่เดิมอย่างเดิม มันก็ทำให้เราเบื่อ บางทีเขาก็อยากจะไปดูอย่างอื่นที่มันไม่น่าเบื่อ แล้วเขาอาจจะกลับมาหาเราก็ได้ แต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันถึงจุดนั้นไง เรา คือ key สำคัญคือคุณน่ะต้องดูแล้วก็คุณต้องเบื่อตัวคุณเองก่อนก่อนที่คนอื่นจะเบื่อคุณ โอเคไหม <laughs> คุณจำตรงนี้ไว้เลยแล้วก็เอาไปใช้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือข้อมูลที่เป็น ข้อมูลในคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะที่ครูได้ไปศึกษาแล้วก็ดูว่าเอ๊ะข้อมูลพวกนี้มันสามารถปรับใช้ได้ คือนำมาใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วครูก็เลยมาสรุปให้ เอามาให้คุณเนี่ยแหละเอามาให้พวกคุณได้รู้เหมือนกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับ คนที่ต้องการออกมาไลฟ์คนที่ต้องการออกมารู้ว่าวิธีการไลฟ์เนี่ยควรจะไลฟ์ยังไงนะคะ มีหลักการยังไงบ้าง เอาไปปรับใช้กับเรายังไงบ้างนะคะ แล้วถ้าคุณคิดว่าการไลฟ์วันนี้ข้อมูลนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจครูไว้นะ แล้วครูจะมีข้อมูลดีๆ แบบนี้มาให้คุณอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ